วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากปฏิบัติธรรมไปแล้วหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็เป็นการสอบอารมณ์คนแรกก็เป็นเจี๊ยบ
วันนี้พอยืนสมาธิอะค่ะ พอยืนไปตอนแรกมันก็จะเป็นแค่ มันเป็นการ มันตามสภาวะ มันคือลมหายใจอะที่มันสงบลงไปเรื่อยๆอะค่ะ จนเวลายืนอะตอนแรกก็ก็เหมือนเรายืนอยู่คนเดียวแบบเนี้ย แต่พอยืนไปสักพักมันเหมือนแบบ มันมีคนมายืนเรียงแถวต่อแถวต่อแถวกันเยอะๆอะค่ะ ยืนแบบใกล้ๆใกล้ๆกันอะไรเงี้ย แต่หนูก็ไม่ได้หันไปมองหรือว่าเหมือนเราไม่ได้หันไปดูอะแต่มันรู้สึกว่าเขาก็จะมาต่อแต่อยู่ด้านหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอยืนไปอีกสักระยะหนึ่งอะค่ะ คือ มันเหมือนแบบ มันเห็นเป็นแบบแผ่นดินผืนแผ่นดินอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันมองแบบแล้วมันลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆในแผ่นดิน
อ่า
แล้วก็พอตอนหลงก่อนจะออกจากสมาธิมันก็จะเป็นแบบ ท้องทะเลอะที่มันเป็นคลื่น ไล่กันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ แล้วมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมันเห็นเรือเล็กๆอยู่อันหนึ่งอะ มันลอยอยู่ตรง มันก็ลอยออกไปข้างนอก แล้วหนูก็แบบมันก็เห็นเป็นสลับกับภาพที่เป็นผืนแผ่นดินอะ กับเรือ
คือคือก่อนที่จะออกเมื่อกี้เนี่ยนะ
พระมหาชนก
ฮะ
เหมือนพระมหาชนก
ไม่แต่ก่อนจะออกจะจะออกเนี่ย ก่อนที่จะมีพระมหาชนกขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นมันจะเห็นเป็นว่า ทุกคนน่ะ เดินทางของชีวิตตัวเองจะถึงฝั่งเนี่ยเราต้องพายเรือคนเดียวนะ เราต้องอยู่บนเรือแล้วพายผ่านรับคือเป็นอุปมาอุปไมยให้เห็นว่าทุกคนต้อง เป็นคนคนเดียวที่ต้องพายเรือนั้น อันนี้ก็พอพอคิดว่าทุกคนต้องพายเรือนะแต่ป้าไม่ได้พูดนะพอดีก็เห็นพระพระมหาชนกว่ายน้ำไง
อืม
ว่าด้วยความพยายามอย่างนั้นเราก็ต้องใช้ด้วยความพยายาม
ใช่
พายเรือไปเพื่อให้เพื่อให้ไปถึงฝั่งที่เรามุ่งมั่นน่ะนะ ตามความว่าแต่ป้ามันนึกเนี่ยพระมหาชนกเนี่ยรู้สึกตอนที่เดินทางมาจะมาพบพระบิดาหรือจะมาตีเมืองหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า
อีกเมืองหนึ่ง จะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่ง
ใช่เพื่อมาพบพระบิดาหรือมาช่วย
มาช่วย มาช่วยเหลือคนในครอบครัวท่าน
ใช่ไหมเออนี่นะทำนองเนี่ยเพราะป้าไม่ได้อ่านมาไง
หนูก็ไม่เคย
เออนั่นแหละก็เลยแบบคล้ายกับแต่ป้าว่าไอ้เจี๊ยบมันต้องรู้ไงแล้วก็เลยแบบมาแต่เห็นอันเนี้ยก่อนแล้วถึงมาเห็นพระชนก
อืม
ก็เลยบอกเออใช่ทุกคนน่ะ เราใช้ชีวิตเราอ่ะมันเหมือนตัวคนเดียวนั่นแหละ คือเราจะไปถึงเป้าหมายของเราได้เราต้องเป็นคนพยายามทำให้ถึงเป้าหมายไม่มีใครทำให้เราได้ แล้วก็จะเห็นเหมือนเรานั่งอยู่บนเรือตอนแรกก็เห็นเป็นเรือเรือแบบเรือคนไทยอ่ะแล้วเรานั่งพายอยู่ข้างหลังคนเดียว
ใช่
ตอนหลังก็มามาเห็นเป็นเรือแบบเหมือนกับเรือคายักอ่ะที่เรานั่งอยู่คนเดียวต้องเป็นเรือที่เหมาะสำหรับคนเดียวแล้วก็ต้องพายไปตามที่มุ่งหมายอ่ะจะถึงเมื่อไหร่ก็อยู่ที่ตัวเราเองเป็นคนที่มีความพยายามถ้าบุญวาสนาบารมีเรามีเยอะเราก็จะไปถึงฝั่งแบบไม่ตายแต่ไปถึงฝั่งก็มีก็เหมือนเมขลามันช่วยแต่เนี้ยความที่พระมหาชนกก็ปฏิบัติมา ทุกภพทุกชาติเหมือนกันไงก็ก็จะถึงฝั่งได้ยังไงก็ไม่ตาย อยู่จะอยู่ว่ายตั้งเจ็ดวันในทะเล
ใช่ใช่
ใช่ไหมเราแค่นั่งเรือแล้วพายไปอ่ะ ก็เอาหน่อยวะนะอืมอ่ะต่อ
แล้วพอ พอในเรือที่ที่มัน พอเวลามันพายไปบางทีมันมีเหมือนเวลามันเหมือนฝนหรืออะไรสักอย่างมันลงอ่ะมันจะเป็นเหมือนมีหลังคาแต่มันก็จะแค่พอดีกับที่เราอยู่
คือเราไม่เปียกอ่ะ
เออมันไม่เปียก
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไม่เปียก
อืม
เหมือนครูบาอาจารย์ที่เขาเดินฝ่าฝนไปอ่ะลูกศิษย์บอกอู้ฝนตก
เออแต่ตัวท่านไม่เปียก
แต่ท่านไม่เปลี่ยนเออ
มันจะมีหลังคาให้แล้วก็พอเห็นอันนี้คือภาพที่เห็นคือที่ตรงบนที่มันเป็นดินหรือเป็นฝั่งอ่ะมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแบบแผ่กิ่งก้านใหญ่ๆอ่ะอยู่บนผืนดินข้างหน้าตรงโน้นเลย
ก็ก็นี่ไงก็ถ้าคุณเห็นอย่างเงี้ยแสดงว่า ระยะเวลาของคุณเนี่ยในการในการใช้ชีวิตอย่างยาวไกลแต่คุณเนี่ยถ้าคุณคุณใช้ชีวิตในทางน้ำหรือเวลามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะทางน้ำหรือทางบกเนี่ยคุณจะมีเกราะป้องกันแล้วนะ คุณจะไม่เปียกฝนแล้วนะดังนั้นเวลาเราจะเปียกฝนหรือไม่เปียกฝนมันอยู่ที่ภาวะอารมณ์ของเราที่ถูกกระทบ แล้วเราคิด หรือรู้สึกยังไงกับสิ่งที่กระทบ ถ้าเรารู้สึกทุกข์มันก็ทุกข์แต่ถ้าเรารู้สึกไม่ปกติมันก็เป็นปกติ อ่ะต่อไปก็เป็นจิ๊บ
ก็ยืนสมาธิค่ะ ตอนแรกที่ยืนปุ๊บแบบมันเห็นเหมือนท้องฟ้า ก็มีเมฆ เสร็จสักพัก เห็นภาพเป็นหน้าในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ
อืม
ขึ้นมา เป็นตอนท่านหนุ่มๆอะค่ะ แล้วมันก็เหมือนแบบ คือมันเหมือนเขาเล่าหรือตีภาพนั้นให้หนูฟัง คือหนูยังไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่า เอ่อเห็นไหมเมื่อก่อนอะที่ท่านอะ ยังไม่อยาก
ยังหนุ่ม
ยังหนุ่มแล้วไม่อยากอยู่รับผิดชอบใน ฐานะของท่านตอนแบบที่ท่านเป็นที่ท่านบอกว่าเออท่านไม่อยากแบบขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย ท่านไม่อยาก ไม่อยากอยู่ในราชวงศ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ท่านไม่ยอมรับอะตอนแรกอะค่ะ เขาก็พูดให้หนูฟังว่า เห็นไหม คนเราอ่ะ ใน เมื่อวันหนึ่งที่ เราไม่ยอมรับความเป็นจริงของชีวิต เราก็จะใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานกับสิ่งนั้นที่เราต้องเป็นอยู่
ถูกต้อง
อืม
ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เลย
ใช่ แต่พอวันหนึ่งที่เรายอมรับในสิ่งนั้นแล้วอ่ะ มันก็คือหน้าที่ที่เราต้องทำแค่นั้นเอง
อืม
คือเหมือนเขาอธิบายให้หนูฟังนะคะ
ถูกอธิบายถูก
อืม แล้วหนูก็ อ๋อ เออ เออ คือบางทีบางภาพอ่ะ หลังๆเนี่ย มันเหมือนรื้อภาพอะไรที่หนูเห็นนะ บางทีตอนอาบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาอธิบายให้หนูฟัง เออ มันเพิ่งเกิดขึ้นแบบวันอย่างวันเนี้ยที่จะอาบน้ำ หนูก็แปลกใจ เมื่อก่อนหน้านี้เราก็เห็นเราก็ใช้ชีวิตธรรมดา คือบางทีมันเป็นการใช้ชีวิตเลยนะคะ ที่เรายังไม่ได้แบบ ไม่ได้มองเห็นมันอย่างละเอียดอะ ต้องว่าอย่างเงี้ย อยู่ดีๆเขาก็มาอธิบายให้หนูฟังว่า อ๋อ อันเนี้ยมันคืออย่างนี้นะ แล้วเราจะมองเห็น มันมองเห็นมันมากขึ้นนะคะ ทั้งๆที่เราก็เคยเห็นมันมาแล้วอะไรเงี้ย แต่มันเหมือนตอนนั้นเรายังไม่ได้เข้าใจมันลึกซึ้งอะไรเงี้ย อยู่ดีๆเขาก็มาอธิบายให้หนูฟังแบบ ให้ละเอียดมากขึ้นในการแบบเห็นภาพหรือการใช้ชีวิตแต่ละวันที่เรามองเห็นคนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วเนี่ยพออธิบายเสร็จ พอมันเข้าใจเสร็จ อ๋อ ก็ เออ นี่แหละ คือการยอมรับความเป็นจริงของชีวิตเรา แล้วหลังจากนั้นน่ะ ก็คือ มันเป็นเหมือนการยืนไปเรื่อยๆแล้วที่หนูแบบก็ดูจิตตัวเอง เห็นความคิดตัวเอง เห็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ แต่หนู คือบางทีหนูไม่ได้ไปห้ามว่ามันจะคิดอะไรหรือไม่คิดอะไร
อืม
แต่เราเข้าไปรู้มันเฉยๆว่าอ๋อ
ถูกต้องถูกต้องไม่ต้องไปห้ามมันไม่ต้องคิดเราคิดได้แต่เราดูมัน
เรากำลัง ใช่ ใช่
ป้าก็เหมือนกันเมื่อกี้นั่งเนี่ยสงบจริงๆอ่ะสิบนาทีพอลืมตามาเพิ่งสิบอ่ะหลับตาต่อแล้วก็มันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยแล้วก็เด็กจะมีช่วงสงบอีกประมาณห้านาทีสิบนาที
ใช่ เออ ใช่ ใช่ ค่ะเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
จริง เออวันเนี้ยมันไปเรื่อยเปื่อยเลย
คือบางช่วงที่มันสงบ มันก็จะเหมือนมองว่าจิตตอนเนี้ย มันเป็นแสง
มันเป็นแสง
มันเป็นสีอะไร
<laughs> ใช่แล้วแค่นั้นเอง
มันเออ มันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแสงส่วนมากเป็นแสง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นความมืดนะเป็นแสงอยู่ธรรมดาแล้วก็นิ่งๆอยู่นั้นนะแล้วพอมันหายไปไม่คิดเรื่องป้าลองลืมตาดูในกาที่ข้อมือเจี๊ยบมันจะชัดสิบนาที
ไม่เออ ใช่ อ๋อ
เนี่ย
ใช่ มันเป็น
จริงๆมันสิบนาทีมันก็โอเคแต่ป้าก็หลับตาต่อเหมือนกันเออ
ช่วงแวบเดียวเอง เออ แล้วพอหนูเห็น อ๋อ เออ แสงตอนนี้นวลกว่าเมื่อกี้นะ มันคือมันเหมือนแบบเห็น
ใช่แล้วพอหลับตาสักพักมันก็จะนวลอีก
ใช่ ใช่ หรือแบบ อ่ะ ตอนนี้จ้านะสว่างนะ
อ่าว่า ดูแค่นี้แหละดูในจิตอ่ะ
ตอน โอ้ ตอนนี้ มันมีแบบ วูบลงมาดำนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันเห็นละเอียดไปเรื่อยๆอะค่ะ จนพอหลวงปู่มาสอนตอนหลังว่า ความอิสระของเราอะ มันเกิดจากการไม่มีตัวตน ไม่ยึดมั่นในตัวอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้หนูแบบ
ไม่มีกู
ใช่ มันทำให้หนูรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วบางทีอ่ะ ความคิดเรามันอยู่บนบรรทัดฐานของตัวกูทั้งนั้นเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่พอวันหนึ่งที่เราเริ่มแบบ ความเป็นจริงมันคืออะไรวะ หนูรู้สึกว่าตัวกูมันหายไปแต่มันคือการมองแบบอย่างมีเหตุผลมากกว่าค่ะเราจะไม่ไม่ปรุงแต่งเยอะอะค่ะ เออ
ไม่เพ้อเจ้อ
ใช่เหมือนที่หลวงปู่พูดเลยค่ะว่าการใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยกับความเพ้อฝันอ่ะมันจะลดลงเยอะเพราะว่า
เออ ถูกต้อง
หนูแล้วหนูก็เลยเริ่มยืนคิดไงว่าเมื่อก่อนอ่ะหนูเพ้อฝันแบบอยากจะทำเกษตรอยากอะไรอย่างเงี้ย นั่นมันคือการใช้ชีวิตแบบไม่มีเหตุผลนะคะไม่ได้มองว่าในข้างหน้าชีวิตเราจะเป็นยังไง
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ได้มองว่าความเป็นจริงอ่ะของ
ชอบต้องการ
เออใช่แต่มันไม่ได้มองถึงความเป็นจริง
มันไม่ได้สร้างความมั่นคงอะไรเลยไม่ได้คิดถึงค่วามมั่นคงไม่ได้คิดถึงการแบบตามระบบนึงเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยไม่คิดตอนแรกอยากก่อนความอยากความอยาก
ใช ใช่ ใช่ มันมันคือความต้องการความอยากทั้งนั้นเลยมันไม่ได้มีเหตุผลจริงๆของชีวิตอะเข้าไปมองให้มันรู้จริงอะค่ะแต่พอพอเราได้ไปประสบเหตุอะไรจริงๆแล้วอะเราเริ่มกลับมา
ใช่ใช่
พิจารณาตัวเองใหม่เราจะรู้แล้วว่าเออสิ่งนั้นมันไม่ใช่สำหรับเรา ความเพ้อฝันมันจะหายไปจากหัวสมองไปปิดทิ้งว่าแล้วเราก็จะมองแต่ว่าความเป็นจริงของเราคืออะไรนะวันนี้ปัจจุบันนี้แค่นั้นเอง
ใช่ ในอนาคตอีกห้าปีเราอยากทำอะไรเราไหวไหมวะเราทำได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างนั้น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วมันก็จะมองว่าก็วัดศักยภาพตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ถูกต้องมันต้องวัดศักยภาพตัวเอง
ใช่
มากกว่าจะเอาทำตามใจตัวเอง
ใช่ใช่
อืม
พวกนั้นมันมันน้อยลงไปเรื่อยๆอะค่ะตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบเออแต่พอมาพอหลวงปู่พูดแล้วก็ยืนคิดแบบเออชีวิตเออเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็พอแบบ หลวงปู่พูดถึง พระมหาชนกใช่ไหมคะ
ใช่
เออ มันก็ทำให้หนูคิดว่า คือบางทีในในช่วงของชีวิตเราอ่ะ มันมีกรรมเข้ามาได้เสมอ แต่เราจะผ่านจุดนั้นไปยังไงอ่ะ คือมันบอกไม่ได้ว่าเราต้องอดทนกับมันมากน้อยขนาดไหนหนูถึงจะนึกถึงย้อนคิดชีวิตตัวเองทุกครั้งอ่ะที่อาจารย์บอกว่าเออถ้าวันนั้น เราไม่มีบุญวาสนา ชีวิตเราวันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันอะไรเงี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะหนูคิดถึงคนที่เขาต้องเผชิญอะไรหนักๆอย่างนี้แล้วเขาไม่ไม่กลับมาเป็นปกติอ่ะ
อืมอืม
มันก็ทำให้หนูย้อนว่า วันนั้นเรารอดมาได้คือมันบุญบุญของชีวิตหนูมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งที่เราแบบเออมองเห็นอะไรได้มากกว่านั้นน่ะมันยิ่งทำให้หนูคิดว่า คือไม่ได้ใช้คำว่าโชคดีในชีวิตแต่นี้มันคือแบบ บุญกุศล
วาสนาบารมีของเราแหละ
ใช่ที่แบบ
เมื่อไหร่เรามีปัญญาขึ้นมาแก้ไขทุกข์ของเราได้นั่นคือวาสนาบารมีแล้วนะจำไว้นะถ้าแก้ทุกข์เราได้เมื่อไหร่แต่ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็คือเป็นปัญญาแต่นิด
ใช่แล้วในวันเนี้ย
ๆยังไม่เป็นบารมี
ในวันนี้ที่เมื่อก่อนแบบอาจารย์พูดเสมอว่าเออในเรื่องความรักอ่ะเราทำให้มันเป็นแบบ เหมือนพี่น้องกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอ่ะถามว่าทำได้ไหมมันทำไม่ได้
ไม่ได้
แต่ในวันนึงก็ไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงอะ ทำไมมันเป็นปกติได้หนูก็ยังไม่เข้าใจเลยค่ะแต่ว่าวันหนึ่งที่หนูหยิบยื่นสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นแค่พี่สาวแค่นั้นน่ะ มันทำให้หนูรู้สึกว่านี่แหละมันคืออิสระและธรรมชาติของเราธรรมชาติของใจเราที่มันอยากจะหยิบยื่นให้แค่นั้นเองมันไม่ได้ปนเปื้อนด้วยความที่เราอยากมีความผูกพันที่มันเป็นกิเลสอะค่ะ
อ่าอ่า
มันเลยรู้สึกว่าอันนี้มันคือสิ่งดีมากกว่าสิ่งแบบนั้นมากๆอ่ะอืมมันเลยรู้สึกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ธรรมะพระพุทธเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้จาก
ถูกต้อง
จากจิตวิญญาณของเรา
จาก จากประสบการณ์ของเราเลยจากประสบการณ์เลย
เออจากประสบการณ์ ใช่ค่ะเราแค่บางเรื่องแบบ
ปัจจตังเนี่ย
แค่ความผิดพลาดด้วยซ้ำ
เออ
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของเราแป๊บนึงแล้วมันเกิดความผิดพลาดของคนอื่นอ่ะแล้วเขาว่าต้องการแบบ ความอะไรอ่ะความคำปรึกษาจากเราอ่ะ ซึ่งแบบเฮ้ยฉันเพิ่งเจอเหตุการณ์นั้นอ่ะแล้ววันหนึ่งฉันก็ให้คำปรึกษาคนคนหนึ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูบอกว่า บางทีมันเหมือนเป็นกำลังใจให้เขานะคะที่ที่มันรู้สึกว่า เฮ้ยความผิดพลาดในการทำงานบางทีมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่มันต้องเกิดเลยแหละ
ใช่
แต่สิ่งที่หลังจากนั้นคือความวิตกกังวลและความเครียดของเราที่มันจะเกิดจากไอ้เรื่องนั้นน่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
อันนั้นเป็นผิดพลาดไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็วิตกกังวลละ
ใช
เราจะทำไงให้วิตกกังวลตรงนี้กลายเป็นเรื่องที่ว่าอย่าไปวิตกกังวลกับมัน
่ ใช่
มันได้ทำไปแล้วยอมรับมันไปเลย
ใช่
ถ้ายอมรับได้จริงๆมันจะไม่มีตกกังวลอะไรจะเกิดก็ต้องยอม
ใช่ ใช่แล้วมันคือมันจะผ่านไปได้อะค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ เราอะต้องวางไอ้ความคิดตรงนั้นนะลงให้ได้นี่หนูโหมัน คือมันเหมือนแบบโหมันประสบเหตุกับหนูปุ๊บแล้วมันมีคนเกิดแล้วมันต้องการความคำแบบปรึกษาจากเราใช่มันเลยเราเรารู้สึกว่าโหมันโคตรโชคดีเลยที่หนูแบบพอเกิดปุ๊บแล้วมันมีคนที่ต้องเกิดเหมือนเราแล้วแล้วเราต้องให้ความช่วยเหลือเขาอะ
คำแนะนำแค่แนะนำ ความช่วยเหลือเขาอ่า
เออหนูเลยรู้สึกว่านี่ไง หนูเรียนธรรมะไม่ได้เรียนเพื่อแบบเอามาต้องการให้ตัวเองเป็นคนยิ่งใหญ่เลยแต่เนี่ยมันคือ
ถูกต้อง
สิ่งแบบไม่น่าเชื่อสิ่งปาฏิหาริย์หรือความมหัศจรรย์ที่มันเกิดจากธรรมะเลยค่ะหนูถึงรู้สึกว่าโหมันมันช่างยิ่งใหญ่ในชีวิตหนูมากๆเลยเพราะบางทีอ่ะกับเรื่องของตัวเองอ่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่เขายืนยันอยู่แล้วอ่ะว่าเราแบบ เฮ้ยมันไม่น่าเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้มันจะเกิดกับเราได้เฮ้ยปาฏิหาริย์ขนาดนี้ความมหัศจรรย์ขนาดนี้มันเกิดได้ยังไงวะแต่มันยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นในธรรมะเรายิ่งมีมากขึ้นไปเรื่อยๆอะ
เรายิ่งใส่ใจมันทุกราย เขาเรียกอะไร มีรายละเอียดใส่ใจทุกรายละเอียดของมันตรงนี้แห่ละนี่แหละคือความลุ่มลึกที่ทำให้เราธรรมะจัดสรรให้เรามีความละเอียดลุ่มลึกขึ้น
ใช แต่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีแบบบางคำจากอาจารย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่สามารถทำให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นในชีวิตหนูได้เลย มันแบบคือที่สุดในชีวิตหนูจริงๆค่ะหนูยังคิดเสมอเลยว่าโหถ้าวันนี้ไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีธรรมะพุทธเจ้าแบบไม่รู้ชีวิตจะไปอยู่ตรงไหนจะเป็นยังไงนะอืม
จริงๆเพราะคุณผจญมาเยอะเหมือนกันสองคนเนี้ยจะคล้ายๆกันแต่ผจญคนละเรื่องเท่านั้นอ่ะโอเค
จริง
อ่ะ คือก่อนหน้าเนี่ยเมื่อวานป้าน่ะถามตัวเอง